สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เอลวิสครับท่านเป็นนายพิธีเป็นพิธีกรผู้ดำเนินพิธีการงานแต่งงาน ในวันนี้ที่สโมสรตำรวจน้ำนัมเบอร์ไนน์ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับวันนี้งานแต่งงานของ น้องโดมกับ น้องเป๊กครับ
สิ่งกันไปเยอะเราคุยดีๆคุยดีๆมันจะได้ไหมจะเอาไม่เอาเอาไม่เอามันจะ ทำร้ายจิตใจที่เธอทำไปไม่คิดอะไรแบบนั้น อยากจะทำแบบไหนให้คิดออกคิดว่ามันจะเกินไปไหม อยากจะคุยกันแบบไหน แบบให้ใจกัน
ญาติข้างนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่บ่าวสาวนั่งข้างนี้ครับ ที่ยังว่างอยู่นะครับเชิญครับ คู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำฉันนะครับ เชิญนั่งที่ครับ ญาตินั่งข้างนี้ครับ ตอนนี้ถือได้ว่าทุกท่านนั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำมะนายนะครับวันนี้วันดีเป็นสีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัยวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวันประกอบพิธีงานมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราก็คือน้องโดมนะครับเจ้าสาวก็คือน้องเป๊กนะครับพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกัน พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ปฏิปทาพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะครับขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับลำดับแรกครับขอเชิญคู่บ่าวสาวที่โต๊ะหมู่ครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบพระพันธเจ้าที่สวย กุมมือกันจับเทียนต่อเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สบายสบายนะครับมีแต่ญาติๆพี่ๆน้องๆมาจากไหนครับ นครศรีธรรมราชอำเภออะไรครับ ทุ่งสง ขอคำขวัญนะ เชิญครับเชิญครับ นะครับสองที่ครับเชิญครับ ตั้งไว้ครับขอกราบครับ ต่อด้วยประเคนถวายขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ครับ อ่ะปล่อยเลยครับ เชิญนั่งที่ครับ อ่าครับผู้ประสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนะครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปจากวัดบางนางเกรงครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและคณะเจ้าภาพทุกท่านเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันประกอบงานพิธีมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวครับขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งใจเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและสดับรับฟังพระพุทธมนต์ครับ สาธุอิมินาสักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยครับยิ้มด้วยยิ้มด้วย มองกันหน่อยครั้งหนึ่ง ครับ
ต่อด้วยประเคนถวายพระทหารจตุปัจจัยในเช้าครับ
อีกครั้งนะเจ้าบ่าวจับพาน ยกนิดนึงฮะเดี๋ยวหันมองกล้องหน่อยนึงครับเจ้าบ่าว ครับผม
โตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากิ
เสร็จพิธีสงฆ์แล้วครับ เรามากราบลาพระพร้อมกันครับพนมมือครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเชิญทุกภาษาลุกขึ้นข้างนอกเลยครับส่งพระข้างนอกพนมมือครับพนมมือส่งพระครับ ขอกราบพระคุณพระคุณเจ้าและเจ้าลูกครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลแก่ผู้บ่าวสาวและคณะเจ้าภาพทุกท่านครับขอพระคุณเจ้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ